เอ้ยเจอแล้วในวาดศาสตร์ดี
ว้า ใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งเลยนะครับในที่สุดพี่ๆเจ้าหน้าที่ก็หาข้อมูลให้เราจนเจอนะครับอดีตภารโรงที่ชื่อลุงหวาด นามสกุลศาสดีไม่ได้ตายไปอย่างที่เขาว่ากันนะครับนี่แหละผลของการ เชื่อมั่นว่าเราจะต้องตามหาเขาจนเจอด้วยลายลักษณ์อักษรนะครับ ตอนนี้ลุงหวาดไปอยู่ที่กาญจนบุรีครับแต่ว่าป้าตุ้มเนี่ย อดีตแม่บ้านโรงพยาบาลมหาเออป้านงป้านง <laughs> อดีตแม่ไอแม่บ้านโรงพยาบาลมหาราชยมราช เสียชีวิตไปแล้วนะครับเดี๋ยวต้องไปต่อเบาะแสจากลุงหวาดที่กาญจนบุรีอำเภอพนมทวนนะครับตำบลพนมทวนไปไปกันต่อ ที่กาญจนบุรีข้อมูลลุงหวาดศาสดีอยู่ที่หมู่เก้าตำบลพนมทวนครับเมื่อมาถึงตัวตำบลพนมทวนเราจึงสอบถามหาที่ตั้งของหมู่เก้ากับชาวบ้านทันที สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาตามหาหมู่เก้านะจ้า หมู่เก้าใช่
หมู่เก้าอยู่แถบหลังโรงเรียนนะ
หลังโรงเรียนอ๋อหลังโรงเรียนนู่นเลยใช่ไหมครับ แม่แถวนี้มีคนชื่อพ่อสวัสดไหมพ่อหวาดพ่อหวาดศาสดี ไม่เคยได้ยินเลยเหรอ ได้ได้ได้
เขาบอกอยู่หมู่เก้า
ใช่ครับผมอยู่หมู่เก้า หลังโรงเรียนใช่ไหมโซนหลังโรงเรียนใช่ไหม
ค่ะโซนหลังโรงเรียนตรงไปทางหลังโรงเรียนได้เลยค่ะ
โอเค
แถบทางนู้นนะคะ
ได้ได้บ้านผู้ใหญ่หมู่เก้าแม่รู้ไหม
ตรง ผู้ใหญ่หมู่เก้าผู้ใหญ่หมู่เก้าไม่มีค่ะเพราะมีเป็นกำนัน
อ๋อเป็นกำนันบ้านหลังไหนเหรอพี่
เนี่ยค่ะที่เขาเอ่อทำชุดเจ้าสาวพรีเวดดิ้งอะค่ะ
ชุดเจ้าสาวพรีเวดดิ้ง ทีมงานเดินทางต่อไปยังบ้านพ่อกำนันเพื่อให้ช่วยพาไปบ้านพ่อหวาดกันต่อครับแต่ว่าตอนนี้บ้านกำนันอยู่ไหนเนาะ อืมไม่เห็นมีเลย
เขาบอกข้ามสะพานนี้ไปตรงไปเรื่อย
ต้องถามชาวบ้านอีกที
ฝั่ง นี่นี่น้องใช่ไหมใช่ชุดไหมร้านชุดไหม
ใช่ไหม เออ อันนี้มันเช่าชุดอ่ะน่าจะ
มันเช่าชุดแต่ว่าจะพรีเวดดิ้งไหมวะ
ลองถามดูดิ
ไม่เห็นมีชุดพรีเวดดิ้งเลยร้านปิดหมดมีร้านตัดผม
มึง นี่เนี่ยเนี่ยแถวร้านเนี้ยมีคนเปิดอยู่ ผมชายอันนี้อะไร พี่จ๋าสวัสดีครับบ้านกำนันอยู่ไหนอ่ะ ถอยหลังไปเห็นตะกี้ร้านส้มตำเขาบอกว่าทำ แต่งงานชุดแต่งงานอะไรสักอย่างใช่ไหม
ถอยหลังไปหน่อยนึงค่ะที่มี ว่ามีน้ำแพ็คใช่ป่ะ
มีน้ำแพ็คอ๋อ
ติดกันเลยอะค่ะ ไม่ไม่ใช่ร้าน
นี่มีอุปกรณ์ร้านจัดงานอยู่เนี่ย อ้าวเขาล็อกไว้อ่ะไม่มีใครอยู่ เอาละครับในที่สุดก็เจอบ้านพ่อกำนันสักทีแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้จะไม่มีใครอยู่เลยนะครับ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ